อย่างที่ผมกล่าวว่าเราต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปว่า ถึงแม้ว่าอังกฤษนั้นไฟเขียวก็ตามแต่นะครับ แต่ว่าทีเนี้ยการตัดสินใจของยูเครนเขาจะโจมตีหรือไม่ แต่ผมเชื่อว่าเขาโจมตีครับ เพราะว่าช่วงของสงครามเนี่ยนะฮะมันไม่มีสิทธิ์นะฮะ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามว่าเฮ้ยคุณห้ามใช้อาวุธของประเทศนั้นประเทศนี้มาโจมตี ยูเครนเนี่ยน่าจะนำขีปนาวุธแบบ Storm Shadow ไปโจมตีอย่างแน่นอน เป้าหมายแรกครับที่ยูเครนเนี่ยเขากำลังเล็งอยู่นั่นก็คือสะพานข้ามช่องแคบเคิร์ช รวมถึงฐานที่มั่นทางทหารของรัสเซียนะครับที่ตั้งอยู่ในเขตของเทเลดัมก็จะกลายเป็นเป้าหมายสำคัญ วันนี้ก็จะมีการนำเสนอประเด็นที่เกี่ยวข้องกับในเชิงการทูต ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เมื่อไม่นานมานี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษ ก็คือนายเดวิดคาเมรอนได้มีโอกาสไปเยือนยูเครน แต่ว่าวาทกรรมหนึ่งครับที่ดูแล้วกลายเป็นประเด็นร้อนแรงทางด้านของการเมืองขึ้นมาอย่างทันที ก็คือว่าทางด้านของนายเดวิดคาเมรอนนั้นได้มีการพูดกับฝั่งของยูเครนว่า อังกฤษนั้นก็ยังคงให้การสนับสนุนยูเครนทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเงินหรือแม้แต่การจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แก่ยูเครน หนึ่งในอาวุธที่มันมีความ high-end ที่สุดนั่นก็คือขีปนาวุธแบบ Storm Shadow คือแต่เดิมนั้นอังกฤษก็มีข้อห้ามนะครับ บอกว่าห้ามยูเครนนำขีปนาวุธสุดไฮเทคของอังกฤษนำไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซีย แต่การเยือนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษที่ผ่านมานี่นะฮะ ก็คือนายเดวิดคาเมรอนกับให้คำพูดที่ตรงกันข้ามกับจุดยืนเดิมก็คือว่ายูเครนสามารถที่จะมีสิทธิ์นะฮะดำเนินการใช้ขีปนาวุธ Storm Shadow โจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซีย ซึ่งอาจจะหมายถึงกรุงมอสโกก็ได้ครับ เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรม หรือจะไปโจมตีแคว้นอื่นๆ ก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรม แต่ก็ยังมีการพูดกักเอาไว้ว่า ยูเครนจะนำขีปนาวุธของอังกฤษไปโจมตีรัสเซีย มันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของยูเครนเอง ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเหตุผลของอังกฤษ แต่ว่าคำพูดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเดวิดคาเมรอนนั้นก็เหมือนเป็นการไปให้ไฟเขียวนะฮะ ก็แล้วแต่ยูเครนจะมีการตัดสินใจอังกฤษจะไม่ขอห้ามปราม เพราะฉะนั้นสิทธิ์จะ say yes หรือจะ say no จะนำไปใช้ในการโจมตีหรือไม่โจมตีมันก็เกี่ยวข้องกับยูเครน ประเด็นนี้ฮะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะร้อนแรง แต่ท่านผู้ชมครับนัยยะสำคัญเนี่ยนะฮะมันน่าจะมีมากกว่านั้นครับ คือหากว่ายูเครนนะครับมีการตัดสินใจจริงครับที่จะนำขีปนาวุธแบบ Storm Shadow เนี่ยนะครับ ซึ่งมันก็มีระยะทางยิงได้ไกลกว่าเกือบ สองร้อย กิโลเมตร หากว่ามีการใช้มาจริงๆ แล้วก็ใช้หลายลูกนะครับ ไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซีย ถ้าหากว่ารัสเซียนะครับยังคงที่จะเงียบหรือยังคงที่จะนิ่งนะครับเหมือนกับอดีตที่ผ่านมา อดีตที่ผ่านมาก็คือว่ารัสเซียมักจะมีการมาป้องปรามชาติพันธมิตรของยูเครนนะครับ เช่นสหรัฐหรือว่านาโต้กับจุดยืนที่บอกว่าหากประเทศเหล่านี้นะฮะมีการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ดูแล้วไฮเทคเนี่ยมันจะเป็นการล้ำเส้นแดง แต่อดีตที่ผ่านมาท่านผู้ชมก็คงรับทราบกันดีว่าพันธมิตรเหล่านี้นะครับก็ยังคงเดินหน้าส่งอยู่ตลอดนะฮะก็ไม่เห็นรัสเซียจะมีการมาทำอะไรที่มันดูแล้วรุนแรง และตัวอย่างล่าสุดนะครับก็คือขีปนาวุธในทางยุทธวิธีเนี่ยนะครับ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส สหรัฐก็ดำเนินการส่งให้แก่ยูเครนจนได้ครับ แต่ท่าทีของรัสเซียนั้นก็ยังคงไม่ได้มีอะไรไปตอบโต้ในฝั่งของอเมริกาอย่างมากมาย มีแต่เพียงการเข้าไปข่มขู่ก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมกล่าวว่าหากอังกฤษไฟเขียวและยูเครนก็สามารถนำมาโจมตีได้ และถ้าหากว่ารัสเซียไม่มีการดำเนินการใดๆตอบโต้ต่อกรณีอย่างนี้ อีกหน่อยนะฮะอาวุธของชาตินาโต้เนี่ยมันก็จะข้ามเส้นแดงมาเรื่อยครับโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียได้เช่นเดียวกัน เหมือนกับการที่ยูเครนใช้ขีปนาวุธแบบ Storm Shadow นำมาโจมตี ทีนี้เราก็มาดูในแง่ของการทูตกันบ้างครับ เมื่อคำพูดตรงนี้นะครับมันมีขึ้นมา สิ่งที่รัสเซียกระทำก็คือว่ากระทรวงการต่างประเทศนะครับก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญละที่เกี่ยวข้องกับการสงคราม เพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักนะครับเขาก็ต้องการเตือนไปยังอังกฤษ และเมื่อไม่นานมานี้นะครับกระทรวงการต่างประเทศจึงได้ทำการเรียกเอกอัครราชทูตอังกฤษเข้าพบครับ การเข้าพบครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการ ต่อกรณีที่นายเดวิดคาเมรอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอังกฤษได้มีการออกมาพูดจานะครับที่เกี่ยวข้องกับการที่ให้ยูเครนนั้นมีสิทธิ์นำขีปนาวุธของอังกฤษนำมาใช้โจมตีเป้าหมายในดินแดนของรัสเซีย แต่ว่าภายหลังมาครับรัฐบาลอังกฤษนั้นได้มีการออกมาปฏิเสธข่าวที่เกี่ยวข้องกับเอกอัครราชทูตประจำอังกฤษเข้าพบ เพียงแต่อ้างว่าเขามีการไปพบกับเจ้าหน้าที่รัสเซียเพื่อประชุมในเชิงของการทูตเท่านั้น ซึ่งการหารือดังกล่าวอังกฤษก็ยังคงย้ำจุดยืนเดิมนะฮะที่บอกว่า อังกฤษเนี่ยก็ยังคงสนับสนุนยูเครนนะฮะท่ามกลางสงครามที่มันเกิดขึ้น กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียจึงได้มีการชี้ไปให้เห็นถึงคำพูดนะครับในกรณีที่ ใช้ขีปนาวุธเนี่ยนะครับ บุกเข้าไปโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียเขาก็บอกว่ามันย้อนแย้ง แต่ว่าในเรื่องนี้ครับรัสเซียเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็พูดอย่างชัดเจนนะ แล้วก็เตือนทางด้านทูตไปด้วย แล้วให้ทูตเนี่ยนะครับส่งข้อความข่าวสารไปยังอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆก็ตามแต่นะฮะหากว่ายูเครนเนี่ยนะครับนำอาวุธของอังกฤษ มาโจมตีดินแดนของรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นที่ตั้งทางทหาร มันจะอยู่ในยูเครนเองหรือจะมาโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซียเพราะฉะนั้น มันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมของรัสเซียครับที่ จะสามารถทำการโจมตีได้การเรียกทูตเพื่อมาพบแบบนี้นะฮะก็เหมือนเป็นการไปป้องปรามท่าทีของนายเดวิดคาเมรอนแล้วก็ไปป้องปรามรัฐบาลลอนดอนที่ต้องการจะสื่ออย่างตรงไปตรงมาว่า รัสเซียนะครับก็พร้อมแหละ ที่จะเล่นงานอังกฤษเช่นเดียวกัน หากว่าอังกฤษมีการอนุญาตให้ยูเครนนั้นนำขีปนาวุธเนี่ยนะครับมาโจมตีแผ่นดินแม่ของรัสเซีย ซึ่งมันก็ไม่แตกต่างอะไรครับต่อกรณีที่รัสเซีย ก็จะมีการนำอาวุธของรัสเซียไปโจมตีเกาะอังกฤษ ก็ถือว่ามันก็กลายเป็นประเด็นร้อนแรงขึ้นมาอย่างทันทีนะครับในแง่ของประเด็นทางด้านของการเมืองแต่ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมกล่าวว่าเราต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปว่า ถึงแม้ว่าอังกฤษนั้นไฟเขียวก็ตามแต่นะครับแต่ว่าทีเนี้ย การตัดสินใจของยูเครนเขาจะโจมตีหรือไม่แต่ผมเชื่อว่าเขาโจมตีครับเพราะว่าช่วงของสงครามเนี่ยนะฮะมันไม่มีสิทธิ์นะฮะ มันไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามว่าเฮ้ยคุณห้ามใช้อาวุธของประเทศนั้นประเทศนี้มาโจมตี ยูเครนเนี่ยน่าจะนำขีปนาวุธแบบ Storm Shadow ไปโจมตีอย่างแน่นอน เป้าหมายแรกครับที่ยูเครนเนี่ยเขากำลังเล็งอยู่นั่นก็คือสะพานข้ามช่องแคบเคิร์ช รวมถึงฐานที่มั่นทางทหารของรัสเซียนะครับที่ตั้งอยู่ในเขตของทะเลดำก็จะกลายเป็นเป้าหมายสำคัญ